ฆ่าก็ตาย ไม่ฆ่าก็ตาย สัตว์ทั้งหลายไม่อยู่ค้ำฟ้า ฆ่าสัตว์นะบาปที่สุด ไอ้ฆ่ามนุษย์เหมือนปูเหมือนปลา ใครไม่มีหมอ โรคที่รอยา อยู่ในดงในป่า ใครไม่ฆ่าเขาก็ต้องตาย ใครเลือดมากบริจาคกาชาด อยากเก่งกาจอวดกล้าท้าทาย ไปเที่ยวยืนแอกให้เขาเสียบอก โลหิตมันตก เห็นแล้วเสียดาย ตัวคุณก็ต้องตาย เสียดายกำลังของชาติ พวกญาติญาติก็จะน้ำตานอง ใหญ่ก็ตาย ไม่ใหญ่ก็ตาย เพื่อนทั้งหลายกระผมขอร้อง เก่งจริงไงวิ่งลนลาน ตอนไล่ทหารเสียเงินกายกอง ชาติต้องการรั้ว ทั่วแผ่นดินทอง เก่งในซอยในซอง ควรจะต้องจับใส่สังเต พระพวงใหญ่แขวนไว้เต็มคอ คล้องหลวงพ่อไงก็เกเร ไม่มีธรรมะ แต่พระเต็มอก พระท่านไม่ปกป้องคนเสเพล ผมน่ะชอบฮาเฮ เกเรแล้วผมไม่สู้ หายใจอยู่ดีกว่าเท่งทึง ใหญ่ก็ตาย ไม่ใหญ่ก็ตาย เพื่อนทั้งหลายกระผมขอร้อง เก่งจริงไงวิ่งลนลาน ตอนไล่ทหารเสียเงินกายกอง ชาติต้องการรั้ว ทั่วแผ่นดินทอง เก่งในซอยในซอง ควรจะต้องจับใส่สังเต พระพวงใหญ่แขวนไว้เต็มคอ คล้องหลวงพ่อไงก็เกเร ไม่มีธรรมะ แต่พระเต็มอก พระท่านไม่ปกป้องคนเสเพล ผมน่ะชอบฮาเฮ เกเรแล้วผมไม่สู้ หายใจอยู่ดีกว่าเท่งทึง